ดูดวงชาวราศีเมษ อย่าคิดลองดีพ้นวันที่26มิถุนายนชาวราศีเมษจะเกิดความฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เมื่อพ้นวันที่26มิถุนายนชาวราศีเมษนะครับใครอย่าคิดลองดีจิตใจจะฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เกิดความแข็งแกร่งในจิตใจภาวะจิตใจฮึกเหิมนะผมแต่ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าก็จริงแต่ก็จะสามารถแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี มาประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย The Magician เกิดขึ้นสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาในสิ่งที่ใช่ The World บังเกิดขึ้นส่งมอบดวงแก้วมณีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค The Star ส่องแสงบนจันทราเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ค่อยๆปฏิบัติดอยค่อยๆเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเกิดความคล่องตัว นะผมถ้าเรื่องร้ายผ่านเข้ามานะผมท่านจะเอาชนะโดยง่าย การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ท่านจะได้เพชรดินจินดาแก้วแหวนเงินทองนะผมทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามา ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาค่อยๆแกะสละการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นในโชคชะตา The High บำเพ็ญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตานี้ดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญถือดาบตั้งขึ้นไม่เคยกลัวใครหน้าไหน ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress นะผมดวงชะตาของท่านให้ระแวดระวังเป็นพิเศษ จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาความรักจากเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะเข้ามาส่งมอบ ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดให้ท่านค่อยๆริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย ปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาจะสุขสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ เหรียญใหญ่เบอเริ่มเทวดาโอนเงินมาให้แล้วเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Magician สายยานรวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ให้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน่าสนใจหลากหลายด้าน ทั้งด้านการงานการเงินการเรียนและด้านธุรกิจค้าย ซึ่งแต่ละด้านมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับเงื่อนไขความเป็นตัวตน และวิถีชีวิตของชาวราศีเมษ โดยแท้แต่โดยรวมแล้วสิ่งที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษคือพละกำลังของการจัดการการบุกเบิกหรือลุยสิ่งใหม่ๆที่ชาวราศีเมษถนัดเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวแห่งไฟ ซึ่งเป็นธาตุประจำราศีเมษมีพลังอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้คุณมีความมุ่งมั่นกล้าหาญและพร้อมเผชิญกับความท้าทายได้อย่างไม่หวั่นเกรงในขณะเดียวกันเดือนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นปีใหม่ ที่เพิ่งผ่านพ้น เทศกาลเฉลิมฉลองทำให้หลายๆคนกำลังปรับตัวเข้าสู่โหมดการทำงานเต็มรูปแบบอีกครั้ง ดังนั้นดวงชะตาของชาวราศีเมษจึงนับว่าน่าสนใจที่จะนำมาเล่าอย่างละเอียดยิบไล่เรียงตั้งแต่เรื่องงานเงินการเรียนไปจนถึงยอดค้าขาย พร้อมทั้งยกตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตลอดเดือนนี้ สำหรับการงานของชาวราศีเมษในเดือนถือเป็นจังหวะที่ดีมาก ในการวางแผนและตั้งเป้าหมายใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่กำลังมองหาความก้าวหน้าในสายงานอาจเป็นการขยับขยายทีมงานการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบหรือแม้แต่การโยกย้ายเปลี่ยนองค์กรก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงในช่วงนี้หากคุณเป็นคนที่มองหางานใหม่ หรือเคยได้รับการติดต่อมาก่อนหน้านี้มีสิทธิ์ที่จะได้พูดคุยรายละเอียดในช่วงเดือนและเป็นไปได้ว่า หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะได้รับการตอบกลับหรือการประสานงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีข่าวดีหรือโอกาสใหม่ๆในด้านการงานแต่ชาวราศีเมษ ก็ควรระวังความใจร้อนความรีบเร่งหรือความไม่รอบคอบที่มักจะเกิดขึ้นด้วยอารมณ์มุทะลุบางครั้งหากคุณต้องทำงานร่วมกับทีมก็ควรเปิดโอกาส ให้ทีมงานได้เสนอความเห็นหรือตรวจสอบความถูกต้องของแผนงานแบบถี่ถ้วนเพราะการหุนหันพลันแล่นอาจทำให้คุณตกหล่นรายละเอียดสำคัญและก่อให้เกิดปัญหาตามมาการเปิดใจคุยกับหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน หรือทีมลูกน้องจะช่วยลดโอกาสผิดพลาดลงได้และยังทำให้คุณดูเป็นผู้นำที่มีภาวะการจัดการคนมากขึ้นด้วย 6. การเงินรายจ่ายเพื่อความสุขและโอกาสลงทุนที่มีแนวโน้ม ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนมีทั้งรายรับที่ค่อนข้างดีและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น พร้อมๆกันสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะเดือนนี้คุณอาจมีแพลนเดินทางท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ หรือต้องเข้าสังคมสั่งสอน และในโอกาสต่างๆเช่นงานเลี้ยงบริษัทงานแต่งงานของคนรอบตัวหรือแม้แต่การลงทุนซื้อเครื่องใช้ในบ้านชิ้นใหญ่เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตซึ่งทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่ทำให้เงินไหลออกเยอะพอสมควร 3 อย่างไรก็ตามใช่ว่าคุณจะใช้เงินเพียงด้านเดียวแล้วเงินก็จะหมด หากคุณทำงานเสริมมีโปรเจกต์พิเศษ หรือมีงานฟรีแลนซ์ ในมือมีแนวโน้มว่าจะสร้างรายได้เพิ่มมากกว่าช่วงปกติ โดยเฉพาะผู้ที่มีความถนัดเฉพาะทางหรือเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์อาทิงานการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียงานออกแบบกราฟิกและงานแปลภาษา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นโอกาสให้คุณสามารถดึงศักยภาพออกมาใช้ให้เต็มที่และสร้างรายได้เสริมได้อย่างเห็นผล อีกทั้งในเดือนนี้หากคุณสนใจการลงทุนระยะยาวเช่นการซื้อกองทุนหุ้น หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงมีเกณฑ์ ที่จะได้ผลตอบแทนในอนาคตที่ดีโดยเฉพาะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่อาจเป็นการซื้อที่ดินทาวน์เฮาส์หรือคอนโดมิเนียมไว้ปล่อยเช่าแม้จะเป็นก้าวใหญ่แต่ก็มีโอกาสสร้างกำไรในระยะยาวได้เพียงแต่ควรศึกษาเงื่อนไข และวางแผนการลงทุนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ 3 วางแผนดีๆก็ไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะภาพรวมการเงินยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีแค่ควรสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉิน และเผื่อสำหรับการลงทุนในโครงการระยะยาว ยอดค้าขาย โอกาสใหม่ กับการทำกำไรในรูปแบบที่หลากหลาย สำหรับชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีการค้าขาย ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือออฟไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถต่อยอดสู่โอกาสใหม่ ได้แม้ว่าทุกวันนี้ตลาดดูจะมีคู่แข่งเยอะก็ตามแต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีสิทธิ์เจาะกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะหากธุรกิจคุณเกี่ยวข้องกับสายอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าความสวยความงามหรือสินค้าตามกระแสจะมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะได้กำไรเพิ่ม 2 อย่างหนึ่งที่ควรคำนึงถึงคือในยุคปัจจุบันลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อของแค่จากราคาเท่านั้นแต่ยังมองถึงคุณภาพการบริการความสะดวก ในการสั่งซื้อ และภาพลักษณ์ของสินค้าหรือแบรนด์ของคุณด้วยชาวราศีเมษบางคนอาจจะเน้นไปที่ความเร็วและปริมาณในการขายจนลืมรักษาคุณภาพหรือไม่ได้วางระบบจากมุมมองของลูกค้าการลงทุนในซอฟต์แวร์บริหารสต็อกระบบจัดการออเดอร์หรือคอร์สเรียนเรื่องการทำตลาดออนไลน์ จึงเป็นสิ่งที่น่าลองพิจารณาเพราะจะคุ้มค่ากับการสร้างกำไรในระยะยาว 2 นอกจากนี้หากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรือจำหน่ายสินค้าไปยังต่างประเทศ เช่นการส่งออกสินค้าหัตถกรรมหรือขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับนานาชาติ เดือนก็นับเป็นเดือนที่ท้าทายเพราะค่าเงินหรืออัตราแลกเปลี่ยน อาจผันผวนแต่ในขณะเดียวกันนั่นก็เป็นโอกาสที่จะได้กำไรจากส่วนต่างของค่าเงินหากบริหารจัดการได้ดี 1 นับเป็นจุดเริ่มต้นปีอันสดใสสำหรับชาวราศีเมษที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งไฟไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะลูกจ้างฟรีแลนซ์นักเรียนนักศึกษาหรือเป็นเจ้าของธุรกิจคุณมีเกณฑ์ ที่จะได้ขยับขยายและก้าวหน้าในมิติที่ตนเองสนใจมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่ต้องจัดระเบียบ และวางระบบให้ดี แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จำเป็นต้องระวังอุปสรรคอันเกิดจากความใจร้อน หรือขาดความระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายการทำงานกับทีมหรือการไม่ตรวจสอบรายละเอียดให้ถี่ถ้วน เมื่อคุณสามารถตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนควบคุมอารมณ์ได้ดีและบริหารจัดการเวลาอย่างเป็นระบบดาวแห่งไฟ ในราศีเมษ จะหนุนส่งให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นอีกทั้งพลังบวกของเดือนนี้ยังเอื้อให้คุณเปิดรับโอกาสดีๆในชีวิตโดยเฉพาะโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานการลงทุนและการศึกษาหากมีแรงบันดาลใจ หรือความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวให้รีบนำออกมาใช้เพื่อทำให้เดือนของคุณเป็นอีกหนึ่งเดือน ที่น่าจำและจะยิ่งส่งผลดีต่อเนื่องไปยังเดือนถัดๆไปของปีนี้ได้อย่างแน่นอน ด้วยพื้นฐานอันแข็งแกร่งของชาวราศีเมษที่ชอบความท้าทาย และรักในการลงมือทำสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือการประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบอย่าให้ความระมัดระวังถูกกลบด้วยความอยากลองอย่าปล่อยให้อารมณ์กล้าได้ก่อลาเสียมาบดบังเหตุผลในช่วงเวลาสำคัญแต่อย่างไรก็ตามพลังขับเคลื่อน และความกระตือรือร้นของคุณก็จะเป็นแรงดันสำคัญให้คุณเติบโตและสร้างสิ่งดีๆได้มากกว่าใครเหมือนกัน ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนมีเดือนที่รุ่งเรืองเต็มไปด้วยโอกาส ในเวลาเดียวกันก็หวังว่าคุณจะเตรียมพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาด้วยสติและปัญญาขอให้การงานก้าวไกลการเงินมั่นคงการเรียนเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและยอดค้าขายเพิ่มพูนผนึกกำลังกับโชคและความตั้งใจจริงจึงจะเกิดผลลัพธ์อันน่าชื่นใจตลอดทั้งเดือนและต่อเนื่องไปสู่เดือนอื่นๆในปีนี้ได้อย่างแน่นอน